สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยถ้ากู้เต็มสมมุติลูกค้าฟรีดาวน์ลูกค้าผ่อนแค่ประมาณ หกพัน นะคะผ่อนนานๆเจ็ดสิบสองงวดไปเลย หกพันเจ็ดสิบสอง งวดนะคะตรงนี้เนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เดือนอ่ะ
สวัสดีค่ะพี่มะเหมี่ยว
จ้ะ
สำหรับวันนี้พี่จะมีนำเสนอเจ้าเป็น Isuzu D-Max นะคะตัวนี้
ค่ะ
ปี สองพันเก้า คู่เลยนะวันนี้ปี สองพันเก้า มีสีขาวกับสีเทาสีบอลเงินนั่นเองนะคะมาที่ตัวนี้ก่อนเลย
ค่ะ
Isuzu นะ Highlander นะคะตัวนี้ปีสอง สอง ปี สองพันเก้า นะคะปี
คันนี้ปีศูนย์เก้าอ่า
ค่ะปี สองพันเก้า ปี ศูนย์เก้า นะคะอ่าเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะ
ค่ะ
ราคาพิเศษสำหรับไลฟ์สดของเราแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท
โอ้โหทำไมถูกจังอะ
นะคะ ถูกมากนะได้ Highlander เลยนะตัวยกสูงเลย
ถ้าเราคิดจากฟรีดาวน์เราผ่อนแค่ประมาณเท่าไหร่ เจ็ดพัน
เจ็ดพัน จ้ะนะถ้าฟรีดาวน์อ่าผ่อนแค่ประมาณ เจ็ดพัน นะคะอ่ะ
ใช่ค่ะดู body ด้านหน้าเขานิดนึงสวยมากค่ะ
อ่าฮะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะไฟข้างหลังตัด
นี่ ไฟตัดหมอก ตัวนี้ก็มีเรียบร้อย
ค่ะ
สีตัวนี้จะออกเป็นสีไฮโซนิดนึงนะ จะไปออกสีขาวมุกนะคะ
ค่ะ
มีที่อีซูซุนะคะแพงมากนะเวลาทำสีพวกนี้
อ่าฮะ จ้ะ
อ่ะ ส่วนแม็กขอบเท่าไหร่เนี่ยพี่
แม็กขอบสิบห้าค่ะ
อ่าแม็กขอบสิบห้า
ยางใหม่นะยางใหม่สี่เส้นเลยยางเส้นใหญ่ใหม่สี่เส้นเลยนะคะตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวยกสูงเนาะ Isuzu Highlander Highlander คือตัวยกสูงยกสูงไม่ได้มายกเองจากข้างนอกหรือมายกที่
อ่า ค่ะ อ่า ออกมาจากป้ายแดง
อู่ที่สุด มันออกจากป้ายแดงเลยยกสูงเป็นตัวสูงมาเลย
ค่ะ ดูเบ้าจับมือนิดนึง
นะ
ทำไมสวยงามขนาดนี้
ค่ะ อ่านี่นะคะตรงนี้มีอ่าที่จับที่เปิดนะเขาครอบไว้ด้วยสแตนเลสเขาเรียกอะไรนะโครเมียมนะคะอย่างดีเลยนะคะแล้วก็มีบันไดข้างมีกาบข้างนะคะตรงนี้กันรอยกันถลอกได้บันไดข้างขึ้นลงก็สะดวกเลยนะคะอ่ะมาที่ไฟตรงนี้หน่อยตะกี้เลยไปนะคะมีไฟอ่าไฟเลี้ยวตรงกระจกด้วยตรงกระจกอ่าด้านข้างนะคะตรงนี้นะเห็นชัดเจนนะมีกันสาดกันแมลงนะคะตรงนี้นะมีครบหมดเลยรถคันนี้บอกได้เลยว่าใครที่มองหารถกระบะใช้สักคันราคาไม่แพงมากนะได้แบรนด์หลักแบรนด์นิยมเลยขอแนะนำเป็นตัวนี้เลยอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านหลังกัน
โครเมียม อืม ด้านหลังเป็นไง
มีมี เอ บี เอส นะคะ Airbag นะตัวนี้นะเป็นตัวท็อปของของตัวรุ่น Highlander เลยนะคะตัวนี้เนาะกันชนข้างแน่นหนามากนะคะตัวนี้นะเป็นกันชนเป็นบันไดได้ด้วยเลยนะตัวนี้เพราะว่ารถยกสูงมันจำเป็นมากนะเพราะว่ารถมันสูงเวลาขึ้นลงมันจะลำบากมันต้องใช้บันไดช่วยเนาะไฟเลี้ยวไฟเบรกชัดเจนเลยนะคะแยกดวงได้ชัดเจนใช่ค่ะเดิมๆเลย
ค่ะ ค่ะ อ่า ไฟเดิมเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ออกจากห้างเลยนะคะ ทุกอย่างฟิล์มกันสาดทุกอย่างปกติมีหมดนะคะ
อ่าฮะ
และเดี๋ยวเราก็ จะพาไปดูด้านในกันนิดนึงว่าด้านในเขาเป็นยังไงบ้างสำหรับ Isuzu อันนี้ประตูด้านข้างนะคะ
จ้า อ่าฮะ
สวยงามไม่มีรอย คันนี้จะเป็นปี ศูนย์เก้า อ่าด้านหน้านะคะ คอนโซลทุกอย่างใช้งานได้ปกติ
อือฮึ
อันนี้ก็จะเป็นตัว Isuzu มันจะเป็นเบเบของเขาเลย
ค่ะ อ่าฮะ
นะคะ ตัวนี้จะเป็นเบเบจะคลาสสิกนิดนึงนะคะโฉมโฉมหน้าของเขานะคะ ราคาคันนี้ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คอนโซลหน้าแอร์ทุกอย่างใช้ได้นะวิทยุแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะคะ เกียร์ทุกอย่างไม่มีปัญหานี้จะเป็นเบรกมือ เก๊ะทุกอย่างใช้การได้หมดนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นเบาะนะคะ เป็นแคปนะคะ มีเบาะให้เรียบร้อยนะคะ
อ่าฮะ จ้า
ทุกอย่างด้านหลังเนี่ยมันจะไม่แคบ เพราะเวลาการผลิตมาของ Isuzu เนี่ยค่ะ เขาจะให้ข้างหลังเนี่ยนั่งได้สะดวกสบายนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ด้านบนรถคันนี้ต้องบอกก่อนไม่เคยบิ้วเลย เอามายังไม่เคยบิ้ว แต่ก่อนออกเดี๋ยวของเราเนี่ยจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คของเหลว test drive อะไรพวกนี้ให้คุณลูกค้า เบาะตัวนี้เราให้เบาะใหม่ไปเลยนะคะ นี่ ซึ่งยังไม่มีใครเคยนั่งเลยนะคะตากล้อง
ยังไม่มีใครเห็น
จะไม่จะขึ้นไปนั่งหน่อยไหมจ๊ะ นี่เห็นไหมช่วงช่วงตัวระหว่างตรงนี้มันมันมันนั่งได้แล้วก็เข่าไม่ติดกันมากนะคะสำหรับคันนี้ปี ศูนย์เก้า เดี๋ยวมาอีกคันหนึ่งพี่ไม่อยากได้ตัวสูงอยากได้ตัวเตี้ยเราก็จัดให้
มานะคะ ค่ะ ค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่น เอส แอล เอ็กซ์ เป็นตัว เอส แอล เอ็กซ์ นะเป็นตัวเตี้ยเป็นตัวท็อปของรุ่นเหมือนกันนะคะตัวนี้เนาะตัวนี้เป็นปี
ค่ะ
สองพันเก้า เหมือนกันเครื่อง สองจุดห้า เครื่องยนต์ สองจุดห้า เนาะแต่ราคาตัวนี้ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยถ้ากู้เต็มสมมุติลูกค้าฟรีดาวน์ลูกค้าผ่อนแค่ประมาณ หกพัน นะคะผ่อนนานๆ เจ็ดสิบสอง งวดไปเลย หกพันเจ็ดสิบสอง งวดนะคะตรงนี้เนาะ
โฉมหน้าปี ศูนย์เก้า ก่อนออกต้องขัดเคลือบทุกอย่างให้อีกทีหนึ่ง ไฟตัดหมอกก็มีตัวนี้เป็นโฉมเก้าดำไฟข้างหน้าสี่เหลี่ยมอยู่ ไฟตัดหมอกอยู่ด้านนี้นะคะ แม็กทุกอย่างใช้งานได้หมด ส่วนยางเหมือนเดิมเราแถมยางใหม่ให้สี่เส้นนะคะ ของกฤษฎากู๊ดคาร์ สีอันนี้จะได้สีบอลบางทีลูกค้าไม่อยากได้สีขาว คันนี้ก็จะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่ง คันนี้สามารถที่อาจจะจัดได้เต็มเหมือนกัน ราคาคันนี้อยู่แค่
ฮัลโหลค่ะ
สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ปี ศูนย์เก้าเครื่อง
จ้ะว่า
สองจุดห้าเหมือนกันตัวเตี้ย
ลูกค้าจะมาแล้วเหรอ กันละกลับโทรกลับมาแล้วเขาบอกว่าเขาขอทำงานก่อนเดี๋ยวเขาโทรมาอีกทีนึงยังไม่เห็นโทรมาเลย
กระจกมองข้างจะเอ่อจะเป็นโครเมียมมีไฟกระพริบกระพริบกระพริบเลยนะคะคันนี้
เดี๋ยวพี่พี่ไลฟ์สดเสร็จเดี๋ยวพี่โทรหาลูกค้าให้
นะคะกันศาสตร์อันนี้ก็ออกมาจากป้ายแดงนะคะส่วนมือจับจะเป็นสีคนละสีกับโครมเอ่อตัวนี้จะเป็นโครเมียม
พี่กำลังไลฟ์สดโอเคจ้า
Isuzu จะเป็นแคปที่นั่งสบายมาก คุณลูกค้าไม่ต้องห่วงว่าจะเมื่อย ส่วนด้านหลังเนี่ยค่ะ Isuzu ตัวนี้แพลตินัมเห็นไหมคะ ข้างหลังเขาเขียน
อืม
มือจับตัวนี้สามารถที่จะเปิดได้เป็นสีโครเมียมนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน
อ่ะมาสุดยอด เพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่ ด้านในเนี่ยปีรถปี ศูนย์เก้า
จ้า
ด้านในนี่โอ้โหเวอร์วังมากเพราะบางทีรถปีศูนย์เก้าข้างในโทรมแต่อันนี้ถือว่าใหม่
ใหม่มากไม่โทรมเลยนะ
นะคะใหม่ ใช่ไม่โทรมคันนี้ถือว่าไม่โทรม
เบาะหนังสีดำคลิปแดงโอ้โหสวยนะเหมือนสปอร์ตเลยนะคะ
ค่ะ อ่าเห็นไหม มันทำให้รู้สึกว่ามีสปอร์ตมากขึ้นแล้วมันทำให้เวลาเราเห็นเหลือบๆสีแดงมาดูแบบ สบายตาส่วนด้านคอนโซลหน้าก็คงเอกลักษณ์ของเขาแนวคลาสสิกของเขาไว้นะคะคอนโซลหน้านะคะพวกตัวนี้ก่อนออกเราพ่นให้ลูกค้าหมดอาจจะมีนิดนึงเนี่ยอ่ะอันนี้ของกฤษฎากู๊ดคาร์เขาจะให้ดูเดิมๆนะคะดูได้เลยค่ะเพราะอันนี้เวลาล้นปีศูนย์เก้าตรงนี้อาจจะถลอกนิดนึงเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ก่อนออกเดี๋ยวเราพ่นให้คุณลูกค้าไม่มีรอยแน่นอนนะคะส่วนพวงมาลัยดูสิคะพวงมาลัยเนี่ยยังไม่มีรอยอะไรเลยนะเห็นไหม ไม่มีรอย
พวงมาลัยเดิมๆเลยนะพ่วงมาลัยเดิมข้อดีของเขาคือมันจับถนัด
ใช นะคะ อืม
ถนัดมือนะคะไม่เหมือนพวงมาลัยแต่งแล้วมันจะขับลำบากถ้าตัวนี้คือได้เดิมๆเลย
ค่ะ ใช่อันนี้ได้เดิมใช่ยี่ห้อ Isuzu ก็ยังไม่หายนะส่วนเหมือนกันข้างหลังแคปอย่างที่แจ้งเหมือนคันเมื่อกี้มันก็สามารถที่จะนั่งได้เข่าเราไม่ชิด
จ้ะ วันนี้พี่เดือนกับพี่มะเหมี่ยวนะมีนัดลูกค้าอีกเจ้าหนึ่งกำลังมาเลยเนาะขออนุญาตเนาะจบไลฟ์สดวันนี้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ
ใช่ ถูกต้อง จ้า
วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ